ยินเขาเว้ามานำอยู่
สวัสดีครับวันนี้
มาจากกรุงเทพ
dsp.com นะครับ
ลูกหลานครับ
พามาเที่ยวที่จังหวัดนครพนม
สีเมียยัง มันขึ้นติดขาดอยู่เมียย่านโควิดมันคือจะสุดจะไหน
พาเพื่อนๆ มาไหว้พระธาตุพนมซึ่งเป็นพระธาตุประจำจังหวัดนครพนมสำหรับคนที่เกิดปีวอก
คือเจ๊เอื้อยเจ๊อ้ายเจ๊พี่เจ๊น้องก็ลาสั่งซีเรียส
ก็ต้อง มาไหว้และเวียนเทียนรอบพระธาตุพนม
บ่ไปดอก กินอยู่บ้านไปบ้านมัน
เดี๋ยว DSP จะพา เพื่อนๆ
จังสะดวกสบายไปก็รถติด
ชมบรรยากาศ รอบๆองค์
เพราะฉะนั้นขอเชิญพี่น้องมาทำบุญสะก่อนก่อนเฮาสิเมื่อบ้านเมื่อเมือง
พระธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับลองเชิญชมบรรยากาศครับ
มาจากกรุงเทพกรุงไทยก็มีแต่ผู้งามๆแต่งตัวสวยๆทั้งหมดเพราะหยังเพราะพี่น้องมาจากเมืองหลวง กรุงเทพ ความงามอยู่แล้วความสวยแต่งตัวก็งาม จิตใจก็งามงามหมดทุกอย่างพี่น้อง
มีบรรดา
เพราะฉะนั้น อย่าเผลอเด้อพี่น้องอย่าลืมเด้
ประชาชนครับมาทำบุญค่อนข้างเยอะนะครับ
ลืมกระเป๋าเดินทางลืมกระเป๋าสะพาย
ก็วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 29 ธันวาคม
ลืมโทรศัพท์มือถือเด้ออย่าลืม
ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ
เวลาไปหันไปนี่มีสมาธิตลอดเข้าห้องน้ำแล้วโทรศัพท์เก็บไว้
ก็องค์พระธาตุพนมนี้ครับเป็นองค์พระธาตุที่
เวลาลุก หยิบเอา
สร้างขึ้นมาใหม่
อยู่ในพระธาตุนี่ ขอให้เบิ่งแย่ง
สร้างทับครอบองค์เดิมเอาไว้นะครับ ซึ่งเกิดฝนฟ้าคะนองและเกิดพายุได้เกิด ล้มพังลงมานะครับ ทางการก็เลยต้องมาสร้าง ขึ้นใหม่ นะครับ อันนี้ DSP ก็พา เดินวนนะครับ รอบองค์ พระธาตุเพื่อนๆที่ไม่มีโอกาสนะครับ ก็ เดินตาม DSP เลยนะครับ ก็ถือว่าได้มาทำบุญร่วมกันนะครับ ก็ถ้ามาจังหวัดนครพนมนะครับ สิ่งที่ลืมไม่ได้คือต้องมาไหว้พระธาตุพนม แล้วก็สินค้าที่เป็นของฝาก ที่ขึ้นชื่อนะครับ ของจังหวัดนครพนม
นะครับอันนี้ก็
ก็มีพวกอุ
ขอประชาสัมพันธ์บอกกับพี่น้องว่าแต่เราอย่าประมาท
DSP เองก็ ทานไม่เป็นนะครับ ก็เลยไม่ได้ซื้อนั้น
ขออย่าได้ลืมไม่หลงสิ่งของไม่หลงวางไว้
ก็ถ้ามีโอกาสนะครับ
ไม่ว่าจะรูปภาพนี่แหละสำคัญ
ก็ เชิญนะครับ
เดี๋ยวคนถ่ายรูปแล้วมันก็สิไปบ่เอาได้รูปน่ะ
ที่จังหวัดนครพนม นะครับ ก็
มีบันทึกเขียนที่อยู่ไว้
อันนี้อาจจะย้อนแสงสักหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปชม
พี่น้อง ที่มันมีการหลงการลืมอย่าให้มันหลง
บรรยากาศ รอบๆอันนี้
พอเฮาสังขารผู้เฒ่าสำคัญแล้วครับเด้อ
กำลังพาชม รอบองค์พระธาตุพนม
เพราะฉะนั้นขอประชาสัมพันธ์บอกกับพี่น้อง
แล้วก็มีคู่บ่าวสาวนะครับ
ทุกท่านอย่าได้เผลออย่าได้หลงอย่าได้ลืมอย่าวางสิ่งของ
ก็ถ่ายรูปที่องค์พระธาตุพนม ก็
เวลาลุกขึ้นให้อยู่ที่นั่งด้วยเพื่อความสบายสบายนะครับต่อไปก็ให้ท่านมหาไพโรจน์ได้
ลองดูนะครับบรรยากาศทั่วๆไป เดี๋ยวผม
อวยพรให้ญาติโยมนะครับ
ถ่ายให้ดู องค์พระธาตุพนมนะฮะข้างบนนั้นเป็นทองคำนะครับเขาอาจจะมองไม่ค่อยชัดสักนิดนึงนะครับ
สำหรับวันนี้ก็มีญาติโยมเราเดินทางมาจากหลายจังหวัดนะครับ
ลองดูนะครับนี้ก็ มีประชาชน ค่อนข้างเยอะนะครับ
ก็ได้มาทำบุญที่องค์พระธาตุพนม
ที่จะพา เดินชมรอบๆองค์
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
บริเวณวัดนะครับ
ก็มีคุณโยมกมลวงศรี วงศรีดอนหรือเปล่านะอ่านผิดขออภัยเด้อ เดินทางมาจากจังหวัดมหาสารคามนะครับได้ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสร้างโรงพยาบาล
ก็มี นะครับลองดู
นะครับดำรงวัดพัฒนาวัดเป็นจำนวนปัจจัยอีก100
บรรยากาศ
บาทนะครับก็
รอบๆนะครับ
อนุโมทนาคุณโยมนะขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ
อันนี้
เจริญในหน้าที่การงานในชีวิตในครอบครัวนะครับคิดหวังสิ่งไหน
อยู่บริเวณหน้าวัดพระธาตุพนม นะครับอันนี้บริเวณด้านหน้านะครับก็
ก็ขอให้สมหวังทุกประการ
ด้านข้างๆก็จะมีน้ำมนต์ประจำ
วันนี้เราเดินทางมาจากหลายจังหวัดนะครับเดินทางมากราบคุณแม่ตรงนี้เป็นที่อยู่นะครับเป็นอำเภอจังหวัดก็ได้แล้วก็จำนวนปัจจัยที่ร่วมบริจาค
วันเกิดต่างๆนะครับก็ให้ ทำประผมและเกิดสิริมงคล นะครับ
เราเดินทางมาส่งท้ายปีเก่าปากช่องพ่อแม่จ้าพี่น้องมาจากโคราชนครราชสีมา
ก็ จะถ่ายรูปบริเวณนี้ก็จะเป็น
ปากช่องนะครับ
บริเวณที่สวยที่สุดนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ
โคราชนะครับเท่าไหร่แม่เป็นจำนวนปัจจัย
ก็จะเห็นทั้งเศียรพระ
100 บาทคุณแม่ประจวบนะครับนามสกุล
เห็นทั้ง องค์พระธาตุพนมนะครับ
ปิวจันทึกนะครับมาจากปากช่องนครราชสีมานะครับคุณแม่รับเอาซีดีธรรมะด้วยจ้ะ
อันนี้คือบรรยากาศนะครับ
นะ ร่วมบริจาคปัจจัยอีก 100 บาทนะครับก็อนุโมทนาขอบคุณ
ก็ บริเวณ ด้านข้างๆวัดก็จะมีคนขายของทั่วไปนะครับ
ก็ขอให้คุณโยมทุกท่านนะครับที่ทำบุญกับวัดพระธาตุพนมวันนี้ก็ขอให้พบแต่สิ่งดีๆนะครับ
ดูนะครับก็อันนี้คือบริเวณนะครับก็
สุขภาพพลามัยแข็งแรง
เที่ยวทุกที่กับ dsp.com นะครับก็ขอจบคลิป
คิดหวังสิ่งไหนต่อพระธาตุก็ สมหวังทุกประการนะครับวันนี้เดินทาง
เที่ยว วัดพระธาตุพนมนะครับก็
มาร่วมบริจาคปัจจัย
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองประจำจังหวัด นครพนม นะครับ
ร่วมบริจาคนะครับปัจจัยบูรณะองค์พระธาตุ ทำบุญถวายพระธาตุนะครับ ร่วมบริจาคนะครับปัจจัยบูรณะองค์พระธาตุนะครับก็อนุโมทนาก็ขอบคุณคุณโยมและขอให้มีความสุข